เอ่อ มาดูข้าวที่นานะคะ เราปรับภาพนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูข้าวในนานะคะ คือแห้งมากๆเลย อันนี้คือเป็นที่ที่ลุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำเลย วันนี้ลมแรงอากาศดีไม่มีแดดนะคะ พอดีพ่อมาดูนาแล้วก็เห็นนกปากห่างนะคะ เป็นฝูงใหญ่ พ่อก็เลยบอกว่าให้ลองมาดูซิว่ามันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองซูมเข้าไปดูนะคะ อันนี้นะคะ ภาพก็จะแตกนิดนึง อันนี้เป็นนกปากห่างนะคะ ที่อยู่ตรงกลางของของภาพของกล้องนะคะ นี่ค่ะ เราเข้าใกล้อ่าไม่ได้ ว่าเดี๋ยวเขาจะบินหนีไปนะคะ ภาพก็จะประมาณนี้ แตกนิดนึง นี่ค่ะ เป็นเยอะมาก เป็น เป็นร้อยๆตัวเลยนะคะ เขาก็จะกระจายกัน ยืน เนี่ยนะคะ ยืนอยู่ฝั่งโน้น ที่เห็นเป็น อ่า คนที่เขาใส่เสื้อสีส้มตรงนู้นนะคะ ก็เขาอยู่ไกลจาก จากนกนะคะ แต่พอเราถ่ายแบบนี้เหมือนเขาอยู่ใกล้กัน นี่นะคะ ลมแรงนะคะ วันนี้ลมแรงแล้วก็น้ำก็แห้ง คือถ้าฝนไม่ตกสักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ไม่แน่ใจว่าข้าวจะรอดไหม นกปากห่างก็ไม่มีอะไรกินนะคะเนี่ย แต่ปีนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ปีที่แล้วเหมือนไม่เห็น ปีที่แล้วไม่มา เอ่อ หอยเชอรี่จะเยอะมากแถวนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ที่เขายืนอยู่เนี่ยค่ะ นี่เป็นนกปากห่างตัวใหญ่มาก แต่เราเข้าใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาบินหนีไป เขาก็มีข้อดีอยู่นะคะ นกปากห่างเนี่ยเขาจะมากินหอยเชอรี่ ซึ่งหอยเชอรี่ถ้าเยอะเกินไปเขาก็กินต้นข้าว ต้นข้าวอ่อนๆที่กำลังโตเนี่ยเขาก็จะกิน นี่นะคะ เป็นทุ่งนาหลังหมู่บ้าน หลังโรงเรียน ที่เห็นขาวๆดำๆนั่นก็คือเป็นเป็นนกนะคะ นกปากห่าง นู่นอยู่ใกล้ๆป่า ฝั่งนู้นนะคะ เป็นนกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นขาวๆดำๆนะคือนกนกปากห่าง กล้องเรา เอ่อไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ คลื่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ นี่ แต่เพื่อที่เราจะได้เอ่อมาดูนกแบบนี้นะคะ เราก็นะคะอาจจะเห็นนิดนึง ลองซูมเข้าไปอีกนะคะ ซูมได้แค่นี้ลมแรงนะคะ ลมแรงมากๆ อันนี้แห้ง แห้งมากๆเลยนะคะ นะคะ ดินแบบแห้งมาก ฝนไม่ค่อยตก อันนี้เป็นที่นาของเราเองนะคะ นะคะ ดินแห้ง แห้ง ตรงนี้เป็นเป็นที่ลุ่มปกติก็คือน้ำจะท่วม ตรงเนี้ยน้ำจะท่วมต้นข้าวทุกปี แต่ปีนี้แห้งเลย อันนี้นาข้างๆเขาก็หว่านเพิ่งหว่านนะคะ แต่ดินนี่ก็คือแห้งนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดินนะคะแห้งเลย ฝนไม่ตกนะคะ ไม่ค่อยตก ฝนจะตก เอ่อ ฝั่งโน้นฝนจะตกแต่ว่าแถวบ้านเราเนี่ยไม่ตกเลย ปรอยๆ ท้องฟ้าสวยนะคะ แดดไม่มี นี่นะคะ เราจะเดินกลับบ้าน แถวนี้ไม่มีแหล่งน้ำนะคะ ไม่มีแหล่งน้ำเลย แห้งก็คือแห้งเลย ตรงนั้นเป็น เป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ จะมีถนนฝั่งโน้นที่มีเสาไฟฟ้านั่นก็คือทางไปหมู่บ้านไกลหมู่บ้าน ทำให้ เอ่อ น้ำ ไม่เพียงพอค่ะ น้ำก็ไม่มีใช้ ช่วงที่ หมายถึงว่า เอ่อ ใช้ในเชิงการเกษตรนะคะ น้ำมาปีละ ปีละครั้ง แล้วก็รอฟ้าฝนอย่างเดียว นี่ฝน ฝนไม่ตก เมื่อวานตกปรอยๆนะคะ แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้น ฝั่ง อ่า สังขะฝั่งไปโซน กัมพูชาฝั่งนู้นนะคะ เขาก็ ฟ้าเขาจะมืดทุกวัน ฝนตกทุกวัน แต่หมู่บ้านเราไม่ตกเลย ส่วนอันนี้เนี่ยนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เหมือนบั้งไฟไหมคะเนี่ย เขาน่าจะจุดแล้วมันมาตกตรงเนี้ย นี่ค่ะ ไม่รู้มาจากไหน เป็นไม้ไผ่ เรียกอะไรอะ เหมือนบั้งไฟ โอ้หนักอยู่นะคะ เป็นท่อ พี วี ซี ตกที่คะนา เนี่ยค่ะ แห้งหมดเลย ตอนนี้คือข้าว สวยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้า ฝนไม่ตกอีกสัก อาทิตย์หนึ่งนี่ ข้าวน่าจะแห้ง ตอนนี้ยังเขียวอยู่ ถ้า ถ้าต้นขนาดนี้นะคะ แล้วมีน้ำมาก็คือ ก็จะสวย ข้าวก็จะสวยพอดี นะคะ วันนี้เราลงมาเพราะว่า พ่อบอกว่า นกบางห่างเยอะมากๆเลย ให้ลงมาดู ว่านานๆเขาจะมาที เพราะว่าปีที่แล้วเขา ไม่ได้มาแถวนี้ เราก็เลย รีบขับมอเตอร์ไซค์มาเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้เขาก็อาจจะเข้าไป ไกลกว่านี้ อืม แถวนี้มีเนี่ยค่ะ ผักบุ้งแดง อันเนี้ยจริงๆแล้วก็เป็นยานะคะเนี่ย อันเนี้ยผัดอร่อยมาก นะคะ ชอบกินมากๆเนี่ยผัดจะอร่อยมากๆเลย วันนี้ถือซะว่าเรามาดูท้องฟ้ากันนะคะ ท้องฟ้าสวยๆ ข้าวอาจจะแห้ง แห้งจริงๆ ปกติปีนี้ก็คือว่าฝนตกเราก็จะไปหาเห็ดใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอฝนไม่ตกปุ๊บ เห็ดไม่งอกเลยเมื่อวานเข้าป่า เข้าป่าไปก็ ไม่มีเห็ด มีแต่ยุง ผักอีลอกก็ไม่ค่อยงอกนะคะ แต่จะมีคนเขาไปขุด อ่าตัว เขาเรียกอะไรนะคะ แมง อะไรนะคะ ที่ตัวเท่านิ้วโป้งอ่ะ แล้วมีไข่เยอะๆ ที่อยู่ตามโคนต้นไม้ ค่ะ เมื่อวานเขาก็ไปขุดกัน เห็นเขาขุดตาม โคนต้นไม้นะคะ จะเป็นรอยขุดเต็มไปหมดเลย เนี่ย วันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะ สวยมาก ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะมาหรือเปล่า นะคะ อันนี้เป็นบ้านทุ่ง บ้านนานะคะ บรรยากาศก็จะดีประมาณนี้ นะคะ ลมเย็น แดดไม่มี ท้องฟ้าสดใส นะคะ นี่เราก็จะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ เรามาสักพักใหญ่แล้ว เราถ่ายเป็น วิดีโอนะคะ ที่เราไปดูนก ซึ่ง ถ่ายเป็นวิดีโอเราสามารถซูมได้ได้ไกลพอสมควร อาจจะไม่ชัดมาก แต่ว่าก็ยัง พอเห็นได้บ้าง เพราะว่าโทรศัพท์ เราไม่สามารถซูมได้ได้ไกลแล้วก็ชัด มากมายนะคะ นี่เราก็พา มาชมบ้านทุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ ไปทำงานกันแล้วนะคะ ก็ ถือว่า เรามาเติมพลัง ที่บ้านก่อนไปทำงาน ในตัวเมืองนะคะ อืม นี่นะคะ เป็น เป็นช่วงที่ชาวบ้าน เขาปลูก หว่านข้าวกัน แต่ปีนี้แห้ง แห้งจริงๆ นาของเราอีกสองที่เราก็ ยังไม่หว่านนะคะ เพราะว่า ยังไม่มีฝนไม่กล้าหว่าน เดี๋ยวเราจะไม่มีเมล็ดพันธุ์ที่ จะมาซ่อม ต้องมั่นใจว่ามีน้ำแล้วถึงจะกล้าหว่านนะคะ ไม่งั้นถ้า พันธุ์ข้าวหมดเราก็ จะหายากแล้ว ปีก่อนนู้นเราหว่านสองครั้ง ทั้งแห้งพอแห้งมาก็มีน้ำอีก น้ำท่วมนะคะ เป็นชาวนาที่ รอฟ้าฝนอย่างเดียว เพราะว่าเราไม่มีแหล่งน้ำมาช่วย นะคะภาพสะเทือนนิดนึงนะคะ เราเดินตามคันนา นี่นะคะทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้เรา ไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะกลับบ้านกันแหละ ไปทานข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวสายๆเราต้องไปทำงานต่อ อันนี้ถือว่าวันหยุดเรามา เติมพลังก่อนไปทำงานนะคะ เดี๋ยว เราขับมอเตอร์ไซค์มา มุมนี้ก็สวยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ